พอเราพูดถึงเรื่องของอารมณ์กันเนี่ยเราจะต่อต้านมันเราไม่อยากที่จะเสียใจเราไม่อยากที่จะร้องไห้เวลาที่เรายิ่งต่อต้านอะไรบางอย่างลองสังเกตดูดีๆ มันจะยิ่งกลับมาใหม่ มันจะกลับมาในแบบเหตุการณ์ใหม่ผู้คนใหม่ หรือเหตุการณ์เดิมผู้คนเดิมหากวันนี้ใครที่กำลังเจอกับอารมณ์ที่มันยากๆหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวลองพยายาม ไม่ต้องฝืนละลองพยายามนั่งแล้วก็กล้าดูอารมณ์นั้น เวลาที่เรามีความกล้านั่งดูในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถามตัวเองว่าวันนี้เราอยู่กับปัจจุบันในการมองอารมณ์นี้หรือเปล่าพออารมณ์มันเริ่มเข้ามาความรู้สึกเสียใจความรู้สึกน้อยใจความรู้สึก ใดๆก็ตามเลยแล้วเพียงแค่ไม่ต่อต้าน เพียงแค่ อนุญาตปล่อย ให้อารมณ์มันชะล้างเข้ามา ธรรมชาติของเราเวลาที่เราปล่อยให้มันชะล้างเข้ามา เหมือนน้ำมันเข้ามา แล้วมันก็ผ่านไป พอเราเริ่มไม่ต่อต้านมันจะเริ่มเกิดการเข้าใจมันจะเริ่มเกิดการเห็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่เรา อยู่ตรงนี้เห็นพฤติกรรมตัวเองเห็นการใช้ชีวิตตัวเองเห็นนิสัยตัวเองว่าวันนี้เรากำลังปล่อย ให้อะไรบางอย่าง มารบกวนจิตใจเราเสียใจบ้างก็ได้ร้องไห้บ้างก็ได้น้อยใจบ้างก็ได้ อารมณ์เป็นความสวยงามของมนุษย์ ให้เราได้มีสีสันในการใช้ชีวิตแต่วันนี้มนุษย์เป็น สิ่งที่ถูกสร้างโดยที่เรามีความรู้สึกในการมองได้เราไม่ได้เหมือนสัตว์ทั่วไปที่คิดเองไม่ได้เมื่ออารมณ์เข้ามา ลองปล่อยให้เขา ผ่านเข้ามาในตัวเราแล้วก็ค่อยๆมองเห็นค่อยๆให้มันผ่านไปเหมือนควันที่มันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปแล้วก็เพียงตั้งต้นใหม่ วันนี้ชีวิตเราจะเอายังไงดี เราจะลุกขึ้นมามีความสุข เราจะลุกขึ้นมา มีพลังงานดีๆให้กับชีวิต เราจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเราจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเรามีแรงใจมีแรงกายมากขึ้นกระบวนการนี้ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เราอาจจะได้รับความรู้ดีๆมากมายแต่ความกล้ากล้าเข้าใจกล้าปล่อย มันเป็นหน้าที่ของตัวเราเองเท่านั้น หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังเจอเรื่องอะไรหนักๆอยากที่จะปล่อยมันผ่านไป ให้เร็วให้ธรรมชาติที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราจะผ่านมันไปได้แน่นอนเราผ่านไปได้หลายเหตุการณ์แล้วและเหตุการณ์นี้ เราจะผ่านมันไปได้อีก